หุ้นกู้บริษัท เบตเตอร์ เวิลด์ กรีน จำกัดมหาชน ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 2 ปี 9 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 5.8% นะครับ บริษัท เบตเตอร์ เวิลด์ กรีน จำกัดมหาชนหรือ BWG นะครับ ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกัน ซึ่งผู้ออกมีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอนนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 2 ปี 9 เดือน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 5.8% ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนนะครับ โดยเปิดให้จองซื้อนะครับ ปีใหม่เลยนะ วันที่ 20 วันที่ 23 วันที่ 24 มกราคม 2566 นะครับ 2566 ปีหน้านั่นเอง โดยแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวน บริษัท เบตเตอร์ เวิลด์ กรีน จำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือ ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ และผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอน หุ้นกู้ของบริษัท เบตเตอร์ เวิลด์ กรีน จำกัดมหาชนครั้งที่ 1/2566 ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2568 นะครับ ซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอนได้นะ ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 2 ปี 9 เดือน อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 5.8 ต่อปี ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ เสนอขายไม่เกิน 500,000 หน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 500 ล้านบาทนะครับ โดยมีหุ้นกู้สำรองเพื่อเสนอขายเพิ่มเติมจำนวนไม่เกิน 300,000 หน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 300 ล้านบาท มูลค่าตาไว้หน่วยละ 1,000 บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาท รวมทั้งสิ้นไม่เกิน 800,000 หน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 800 ล้านบาทนะครับ โดยเสนอขายให้กับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับ ข้อจำกัดในการเสนอขายและการโอนหุ้นกู้ เสนอขายหุ้นกู้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้นนะครับ และการโอนหุ้นกู้ทุกทอดจะสามารถโอนให้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น ทั้งนี้ผู้ออกหุ้นกู้และหรือนายทะเบียนหุ้นกู้จะไม่รับจดทะเบียนการโอนหุ้นกู้ไม่ว่าทอดใดๆให้แก่ผู้รับโอนที่ไม่ใช่ผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เว้นแต่เป็นการโอนทางมรดกนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้นะครับ BBB ลบนะครับ แนวโน้มอันดับโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ผู้ออกหุ้นกู้จะจ่ายให้มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพัฒน์จำกัด บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ CGS CIMB ประเทศไทยจำกัด ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับ บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพัฒน์จำกัด นายทะเบียนหุ้นกู้ ธนาคารทหารไทยจำกัดนะครับ มหาชน ระยะเวลาการเสนอขาย 20 23 24 มกราคม 2566 นั่นเอง คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือไม่ได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้ และร่างสื่อชี้ชวนแต่อย่างใดนะครับ เพราะนั้น การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ